สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการ J Condo Sathorn Kallapruk Panoramic View สามร้อยหกสิบ องศา High rise ยี่สิบห้า ชั้น Facility ครบครัน ฟิตเนส สระว่ายน้ำ Co-working Space รวมไปถึง Kids Zone อีกด้วยค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย ติดกับถนน Kallapruk ใกล้กับทางด่วนกาญจนาภิเษกและใครที่ชอบเดินทางด้วย บี ที เอส เรามีบริการ shuttle bus รับส่งที่สถานีวุฒากาศอีกด้วยค่ะ และเชื่อมสู่ เอ็ม อาร์ ที สถานีบางแค เพียง สาม กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียงได้แก่ เดอะมอลล์บางแค เซ็นทรัลพระรามสอง โรงพยาบาลนครธน โรงพยาบาลบางปะกอก แปด โรงเรียนเลิศหล้า และอยู่ติดกับตลาดอินดี้ Kallapruk อีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่ในโซนของล็อบบี้กันแล้ว ต้องบอกว่าโครงการนี้เราได้ตกแต่งเน้นไปยังสไตล์ Contemporary Design โดดเด่นไม่เหมือนใคร ให้ความรู้สึกโล่งสบาย พร้อมต้อนรับเพื่อนๆของคุณนะคะโถงลิฟต์ด้านในถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง โดยแยก mailbox ของทั้งสองตึก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่า ว่าที่นี่มี Facility อะไรรอทุกคนกันอยู่ พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของผู้อยู่อาศัย ลิฟต์ของทางโครงการจะล็อกเฉพาะชั้นของผู้อยู่อาศัย และชั้น Facility เท่านั้นค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้น สี่ Facility มีทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และ Kids Zone โซนที่นิวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นแล้วก็ร่มรื่นมากๆ เหมาะสำหรับวันพักผ่อนของครอบครัวนั่นเอง คุณจะมานั่งอ่านหนังสือหรือว่ามานั่งพูดคุยกันก็ได้นะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็จะเป็นระบบน้ำเกลือแบ่งออกเป็นสองโซน โซนเด็กแล้วก็โซนผู้ใหญ่นั่นเองมาในส่วนของฟิตเนส โซนนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน โซนออกกำลังกาย และ Kids Zone สำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถออกกำลังกายได้ น้องๆหนูๆได้เล่นสนุกเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้อีกด้วยค่ะ และยังมีโซน Co-working Space ที่สามารถนั่งเล่น อ่านหนังสือเล่มโปรด และด้านในยังมีพื้นที่ให้ได้ใช้ทำงาน หรือใช้ในการประชุมได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือห้องขนาด สามสิบ ตารางเมตร เราได้จัดสัดส่วนห้องอย่างเหมาะสม มีฉากกั้นระหว่างห้องนอน และห้องนั่งเล่น ห้องครัว ระเบียง รวมไปถึงห้องน้ำค่ะ มาต่อกันที่ห้องใหญ่ขนาด สามสิบเจ็ด ตารางเมตร ที่โปร่งโล่งสบาย เมื่อเข้ามาถึงพบกับพื้นที่ห้องครัว และต่อด้วยห้องนั่งเล่น ที่แบ่งสัดส่วนกับห้องนอนได้อย่างลงตัว บอกเลยว่าห้องกว้างขนาดนี้จะอยู่คนเดียวหรือเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ และความพิเศษของห้องนี้สามารถชมวิวเมืองแบบพาโนรามิก สามร้อยหกสิบ องศา ตามคอนเซปต์โครงการได้อีกด้วย ทั้งสองห้องที่นิวพาไปชมมา ลูกค้าจะได้เฟอร์นิเจอร์ครบ ไม่ว่าจะเป็นเตียง ตู้ โซฟา ที่วางทีวี เคาน์เตอร์ครัว โต๊ะทานอาหาร ฉากกั้นอาบน้ำ แยกโซนเปียกแห้ง และทั้งหมดนี้คือโครงการ J Condo Sathorn Kallapruk Panoramic View สามร้อยหกสิบ องศา Facility ครบครัน เดินทางสะดวกสบาย แต่งครบ พร้อมอยู่ โครงการดีๆจาก JSP Property ใครที่สนใจอย่าลืมแวะมาชมกันนะคะ